สวัสดีค่ะอาจารย์ก่อนอื่นนะคะ ถ้าอาจารย์ต้องการให้นักศึกษาได้ใช้ CMU email กับการใช้ Google Product ของทั้งหมด หรือเข้าไปใช้ใน Google Classroom ให้อาจารย์มาที่ Google แล้วก็ลอง search ดูนะคะ Google Classroom CMU พออาจารย์เข้ามาแล้วก็จะปรากฏหน้านี้ อาจารย์สามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้นะคะ หน้าจอเพจก็จะเป็นแบบนี้ อาจารย์สามารถให้นักศึกษา sign up ด้วย CMU email ก่อนนะคะ มาที่ sign up with CMU account ตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเด็กๆก็จะสามารถเปลี่ยนจาก CMU email เป็น @elearning.cmu.ac.th นะคะ คราวนี้นักศึกษาก็จะสามารถมีอีเมลที่เป็น @elearning.cmu.ac.th ตอนนี้แล้วนักศึกษาทุกคนของมช. ก็จะสามารถใช้ Google Product ได้โดยอันดับแรกก็เข้าไปที่โดย sign in โดย @elearning.cmu.ac.th นะคะ แล้วก็ process ไปตามนั้น หลังจากนั้นนักศึกษาก็จะสามารถใช้ Product ของ Google ได้ทั้งหมด